สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะเข้ามารีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมกิจกรรมของทรชนคนปล้นโลกเช่นเดิมแหละนะครับผมในส่วนนี้หลังจากเมื่อคลิปที่แล้วของผมผมก็รีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมทรชนคนปล้นโลกเนาะกิจกรรมนี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้นะครับผมก็ไม่ใช่เข้ามาในรูปแบบของ Diamond Royale แล้วนะครับขอผมไม่ใช่ครับไม่ได้เข้ามาในรูปแบบของการสุ่มกล่องแล้วแบบกิจกรรมที่แล้วเนาะที่สุ่มกล่องครั้งละยี่สิบห้า diamond นะครับสำหรับกิจกรรมนี้คือกิจกรรมที่ให้เรานะครับเข้ามาสุ่มนะครับแต่ว่าเราจะเสีย diamond นะครับผมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราเลื่อนนะครับไอเทมที่เราไม่อยากได้สองชิ้นออกไปก่อนเนาะในส่วนนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมผมก็กำลังเลือกไอเทมอยู่นะครับผมที่ผมไม่อยากได้สองชิ้นออกไปนะครับเมื่อเรากดยืนยันแล้วนะครับผมเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะคือกดแล้วคือกดเลยนะครับพูดง่ายๆคือกดแล้วกดเลยครับนี่ผมกดไปแล้วครับ ซึ่งสำหรับในการสุ่มนะครับรอบแรกนะครับผมเราก็จะเสียนะครับเก้า diamond เนาะรอบที่สอง สี่สิบเก้า diamond นะครับ รอบที่สาม เก้าสิบเก้า diamond นะครับรอบที่สี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond เนาะรอบที่ห้าก็สองร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับรอบที่หก สามร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับรอบที่เจ็ด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมแล้วก็รอบสุดท้ายนะครับเราจะเสียเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมถ้าหากคิดไปยอดรวมนะครับผมก็ประมาณ สองพันห้าร้อย diamond เนาะถ้าเราเข้ามากดสุ่มนะครับก็การรอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายเลยนะครับเพื่อเอาของทั้งหมดเลยในกิจกรรมนี้นะครับก็ประมาณ สองพันห้าร้อย มาครับเก้า diamond แรกครับผมมาดูกัน นะครับ อ่านะครับรอบแรกนะครับผมผมได้รับนะครับผมในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ เอ็ม โฟร์ มาครับผมนี่ครับด้วยกล่องสุ่ม skin ปืน เอ็ม โฟร์ ครับมาแล้วครับเปิดแล้วได้แบบเช่ามานะครับมาครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดรอบที่สองกันต่อเลยครับผมรอบที่สองนะครับเสียสี่สิบเก้า diamond นะครับในการสุ่มรอบที่สองครับมา จัดไปครับ รอบที่สองผมได้รับอะไรอ่ารอบที่สองนะครับผมได้ชิ้นส่วนแห่งความทรงจำนะครับผมของโคโน่มานะครับเดี๋ยวเปิดเลยดีกว่านะครับว่าเราได้กี่ชิ้นส่วนครับอ่าผมได้มานะครับแปดสิบชิ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ สุ่มต่อครับรอบที่สามนะครับผมเราจะเสียเก้าสิบเก้า diamond ในการสุ่มนะครับมาดูกันได้รับอะไรครับ เฮ้ย ได้กระเป๋ามาครับได้ skin กระเป๋าน้องต่ายชมพูมาครับผมมานะครับอ่าเพื่อนๆแต่ละคนนะครับไม่ก็แปลกใจนะครับว่าทำไมผมยังไม่มี skin น้องต่ายชมพูครับหลังจากที่เมื่อก่อนหน้านี้เมื่อปีสองปีที่แล้วออดนายมากๆเลยใช่ไหมครับในการสุ่ม Diamond Royale นะครับเดี๋ยวผมขอมาเกริ่นนะแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับผมคือ ไอ ดี นั้นนะครับที่ผมสุ่มได้นะครับผมน้องต่ายชมพูครับ ไอ ดี นั้นนะครับผมโดนเกรียนไปครับโดนเกรียนไปในระหว่าง stream เลยนะครับไลฟ์สดใน Nimo ที วี ครับโดนไปเลยครับ ไอ ดี นะผมเสียดายมากครับผมผมเติมไป สี่พัน บาทครับโดนเกรียนไปเลยนะครับเพราะความของผมที่รู้เข้าไม่ถึงการนะครับ stream ไปด้วยครับเปิด ข้อความ เอส เอ็ม เอส ไปด้วยแล้วก็มีข้อความเข้ามา โอ เค พี เข้ามาใช่ไหมผมก็ไม่รู้เอ๊ะมาส่งมาให้ผมทำไมผมก็แบบปัดขึ้นนะครับสุดท้ายดีผมโดนเกรียนนะครับก็เลยเสียดายในฟรีฟรี ฟรีๆเลยนะครับผมอ่าในส่วนนี้ นะครับผมก็ระวังโดเกียงกันด้วยเนาะในส่วนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ stream หรืออะไรนะครับผมเราก็ระมัดระวังมากขึ้นด้วยนะครับพยายามปิดข้อความอย่าให้ข้อความมันเด้งขึ้นมาเพราะเราไม่รู้เลยครับว่าข้อความเด้งขึ้นมาแล้วมีใครสนใจที่จะแฮก ไอ ดี เราในระหว่างที่เรากำลัง stream อยู่หรือเปล่านะครับก็ขอให้เป็นแบบเป็นความรู้แล้วกันนะนะครับเพื่อป้องกันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบผมนี้ซ้ำรอยขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนนะครับพวกสตรีมเมอร์ทั้งหลายครับแต่ช่วงนี้นะครับผมผมก็เลยพยายามไม่ stream ครับก็มาทำคลิปลง YouTube เน้น cast เกมเป็นหลักเลยนะครับ stream ก็นานๆทีเนาะถ้ามีโอกาสค่อยมาเนาะนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันต่อเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อครับมาดูกันเลยนะครับรอบถัดไปในการสุ่มนะครับเราจะเสียอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย เก้าสิบเก้า diamond นะครับผมในการสุ่มรอบถัดไปครับมาดูกันได้รับอะไรครับ อ่านะครับรอบถัดไปก็รับในส่วนของ skin airborne นะครับผมแต่ว่าในส่วนของ skin airborne skin นี้นะครับผมมีอยู่แล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโคเคนแคนนะครับได้มาห้าโคเคนแคนสมมุติเราสุ่มได้ของที่เรามีแล้วนะครับก็ได้โคเคนสีแดงมานะครับนำไปแลกของรางวัลได้เนาะ ไปต่อครับรอบถัดไปในการสุ่มนะครับเราจะเสียสองร้อย เก้าสิบเก้า diamond เนาะในการสุ่มใช่ไหมแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับเราจะพามาดูของรางวัลก่อนนะคือเมื่อเราสุ่มได้ครบตามที่เขากำหนดแล้วนะครับสองครั้งสี่ครั้งหกครั้งนะครับเราก็สามารถรับโบนัสพิเศษได้นะครับนี่นะครับรับโบนัสพิเศษได้ครับเป็นคูปอง diamond royale เมื่อสุ่มครบสี่รอบครับแต่ถ้าหากเราสุ่มครบหกรอบครับเราก็จะได้รับมาในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับจำนวนหนึ่งใบนะครับถาวรนะหนึ่งใบที่เราสามารถใช้ได้นะครับไม่จำกัดเวลาไม่กำหนดเวลาให้นะครับ โอเคครับผมนี่ครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะแบบที่เห็นกันเลยนะว่าจะเสียเท่าไหร่เท่าไหร่ในการสุ่มเนาะนะครับไปครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มต่อรอบถัดไปเลยดีกว่าครับผม รอบถัดไปในการสุ่มนะครับผมก็จะมีนะครับในส่วนของแพนด้าหรือว่าผ้าปิดปากนี่แหละครับอย่างใดอย่างหนึ่งผมมั่นใจครับว่าที่จะออกมาให้ผมเพราะว่าในส่วนของ skin แฟชั่นนะครับน่าจะออกมาสุดท้ายเลยนะครับไม่น่าออกมาง่ายขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับจะออกหรือไม่ออกครับไปครับสองร้อยเก้าสิบเก้า diamond ครับผม อ่าโอ้ว่าแล้วครับผมได้รับในส่วนของ skin แพนด้ามาจริงๆด้วยนะครับว่าแล้วว่าแล้วครับผมเพราะว่าเขาออกมาให้แบบในส่วนของ skin แบบอะไรนะคนเราทรงของปล้นโลกมาเลยน่าจะแบบว่า ออกง่ายเกินไปนะครับ จี เอ็ม ก็อยากได้กำไรหน่อยเนาะออกยากๆหน่อยนะครับโอเคครับผมรอบนี้นะครับผมเราก็สุ่มได้รับนะครับผมในส่วนของแมสเนาะถ้าเราสุ่มรอบถัดไปนะครับผมเราจะเสียห้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มครับเดี๋ยวเรามารับโบนัสพิเศษก่อนดีกว่าครับผมก็สุ่ม skin ปืนนะครับ มูลค่าหกสิบ diamond นะครับผมนี่ครับได้มาแล้วนะครับนี่ โอเคครับผมก็ผมก็อยากได้นะในส่วนของเซตครับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าเซตผู้ชายก็สวยนะเซตผู้หญิงก็ถือว่าดูดีนะครับนี่ผู้หญิงก็สวยก็ดูดีนะผู้ชายก็สวยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเล่นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเนี่ยผมก็เลยอยากได้ในส่วนของผู้ชายนะครับผู้หญิงก็ดูดีผู้ชายก็ดูสวยดูหล่อนะครับดูดีมาก นะครับแต่อย่าว่าแหละเนาะมาเป็นเซต limited เนาะนะครับได้ผู้ชายหรือได้ผู้หญิงมาก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราสุ่มเลยดีกว่านะครับเราขับไปในการสุ่มห้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond ครับผมได้รับเซตมาเป็นเซตนินจาคอร์ชนเกาะสว่างของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมมาผู้ชายไม่มาครับได้ผู้หญิงมาแทนนะครับน้ำตาจะไหลเลยดีไหมเนี่ยนะครับผมอยากได้ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะดินะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะได้ผู้หญิงมาแล้วนะครับผมนี่อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูในคันคลิกหนังกองผมดีกว่านะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับซึ่งรอบนี้เราก็ได้ผู้หญิงมาเนาะนะครับสวยมาก นะครับก็ดีมากขออนุญาต capture หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับแคปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับในหน้าขี้กันกองผมเดี๋ยวพาไปดูเสื้อผ้าผมนะว่าผมมีเซตอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับก็ในส่วนของเซตโคโลโซโปโลนี่ครับผมเซตผู้หญิงครับผมมีแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเซตผู้ชายผมก็มีอยู่นะมีอยู่เหมือนกันนะครับมีอยู่เซตหนึ่งนะครับผมที่เคยเข้ามารอบแรกเนี่ยผมก็สุ่มแล้วก็ออกมานะครับนี่นะครับเป็นของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะครับเป็นเซตโคโลโซโปโลเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถือว่าดวงผมดีนะนะครับผมที่กิจกรรมนี้ผมสุ่มไปก็หมดไปไม่เยอะมากนะของโคโลโซโปโลรอบแรกที่เข้ามาผมจะไม่ว่าหมดไปเท่าไหร่ครับก็หมดไปไม่เยอะมากนะครับผมก็ยังดีนะอ่ะนะครับผมก็เอาไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ